สวัสดีครับ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเกมนะครับ ก่อนอื่นเข้าตรงนี้ครับ ทำตามผมเลยครับ ผมจะเลือกเอาอันไหนก็ได้ครับนี่ ผมเอาอันที่สองนะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ที่เราจะสร้างนะครับ ผมเอาเป็นเกม เซนะครับ แล้วกดโอเคเข้าไป เราจะวาด skin ต้องกดตัวแรกเราวาดตรงที่มันว่างเลยนะครับเนี่ย แต่ผม ไม่วาดดีกว่าครับ ผมเอาของเขาดีกว่า แล้วเราก็มาเข้าอันที่ห้านะครับ กดตรงเลเวลนะครับ เลเวลเลยนะครับ เรามาลอง test กันก่อนนะครับเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า เราจะเลือกอันไหนเป็นพื้นก็ได้ครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ วางพื้นก่อนเลยครับ เราก่อนอื่นเราต้องสร้างแมปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวผมจะไปสอนสร้างตัวละครทีหลังนะครับ เสร็จก่อนเลยนะครับ นะครับ มันเป็นพื้นให้แล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะสอนสร้างตัวละครนะครับ อันที่สามครับ ตัวเรา กดข้างบนเลยนะครับ อันนี้กำหนดลูกปืนนะครับ นี่สิบห้า นี่เป็นปืนกระบอก ปืนสั้นนะครับ นี่ก็เรายิงกันจะเป็นอะไรนะครับ ผมเอาเป็นสามเหลี่ยมนี่ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววาดสกินเป้าก่อนนะครับ ถ้าน่าเบื่อขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ผมวาดเสร็จแล้ว แล้วก็มาที่ตรงที่สามตัวเราอีกครั้งครับ นี่ตรงคือ เป้านะครับ ครับ ปืนกระบอกแรกเราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนี่ครับ damage เรายิงเท่าไหร่ครับ ปรับเลยครับ แล้วก็ มาดูนะครับว่ากดตัวนี้ครับ มาปรับปืนเราจุดไหนก็ได้ครับ ถ้าสอนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ปรับความใหญ่ความกว้างมันนะครับ แล้วแต่คุณจะไว้ไหนนะครับ ทำตามผมเลยนะครับ นะครับ ปืนกระบอกแรกก็เสร็จแล้วนะครับ ครับ มันยิงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ใส่พื้นต่อไปก่อนนะครับ เราต้องรีบสร้างแมปเลยนะครับเนี่ย ต้องเอาแมปใหญ่เลยนะครับ เอาแมปเล็กๆก็พอ เพราะสอนสร้างเสียใจนะครับ นี่คือกำแพงนะครับ กำแพงเราจะอะไรก็ได้นะครับให้วางอย่างนี้ เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับ ถ้าวางไม่ดีมันจะเกิดอาการบั๊กนะครับ ต้องวางให้ดีๆ เดี๋ยวผมสร้างแมปเสร็จ ผมก็ไปสอนสร้างมอนนะครับ ถ้าอยากได้ใหญ่ก็ สร้างใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับ ครับ ถ้าจะไปสร้างใหญ่เพิ่มขึ้นก็กดลูกศรนะครับ มันจะ เลื่อนไปไหนก็ได้นะครับเนี่ย ครับ แมปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามที่ผมสร้าง ต่อไปเราก็สร้าง ถ้าอยาก ถ้าใครอยากจะทำให้ปืนมันมีเสียงก็มาตรงนี้นะครับ นะครับ เอาเลยนะครับ อยากได้เสียงไหน ครับ ผมว่าเสียงนี้นะครับ สร้างมอน ตัวนี้ก็คือ ไอ้พวกมอนวิ่งตีเรานะครับ ตัวนี้ก็คือพวกที่ยิงได้ครับ ผมว่าพวกที่ยิงได้ก็แล้วกันนะครับ ครับ เอาสกินที่เขาให้มาเลยก็ได้นะครับ เอาหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วนี่ครับปรับเลือดมัน ผมจะปรับเลือดสักหนึ่งพันนะครับ ครับ ปรับการโจมตีของมัน มันยิงอะไรออกมาครับ ผมยิงอันนี้นะครับ นะครับ มันยิง damage ออกมา ผมเอามันยิงสิบเลยนะครับ ต่อไปเราก็ไปลอง วางมันกันเลยนะครับ วางสักสองตัวมาลองดูกันก่อนนะครับ มันยิงแรงมากนะครับ นี่ครับเลือดเรา วางตัวที่สามก็ได้นะครับ มันตายโคตรยากเลยนะครับเนี่ย ต่อไปก็ไป สร้าง ลูกกระสุนนะครับ จะเอา skin ลูกกระสุนเป็นอะไรก็ได้นะครับผมเอาเป็นสามเหลี่ยมนี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ลูกกระสุนของปืนอะไรก็ได้ครับ หรือระเบิดครับ ผมใช้ปืนหนึ่งผมเอาลูกกระสุนของปืนหนึ่งนะครับ ถ้าวางปืนกระบอกแรกก็จะเพิ่มลูกกระสุนนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นการน่าเบื่อผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ครับผมปรับเพิ่มเพิ่มสิบ ถ้าใครสร้าง skin หรือทำระเบิดอะไรก็ได้นะครับ เข้าตัวเราครับ ลงมาอีกนะครับ จะเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่ง ถ้าเราทำ skin ครับ นี่ก็จะเป็นปืน ยาวนะครับ มันจะยิงรัวโคตรเร็วเลยครับ แล้วก็ใส่ไปตาม step เหมือนปืนบอกแรกเลยครับ แล้วก็ใส่เสียงครับ ครับ นี่มันก็คือปืนบอกที่สามนะครับ จะปืนอะไรก็ได้ ผมเอาเป็นลูกซองอะไรนะครับ นะครับ ลูกซองของผมใส่เสียงด้วยครับ เพื่อความสนุก ครับ อย่าลืมอย่ามากดตรงนี้นะครับ แม้นปืนยังจะยิงไม่ออกนะครับ มันจะกลายเป็นดาบ อันนี้ก็คือระเบิดนะครับ ครับระเบิดใส่ skin นี่ด้วยนะครับ ถ้าใครว่ามันไม่สวยก็วาดเอาเลยนะครับ ผมเอาเสียงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือระเบิดวางนะครับ ให้เขามาเหยียบมันจะแตกนะครับ ใส่ skin นี้ด้วยนะครับ เหมือนกันกับระเบิดธรรมดา ถ้าใครอยากทำให้มันสนุกก็ทำเป็นเสียงนะครับ ครับ อันนี้คือตั้งเวลานะครับ ถ้ากดตัวนี้ ถ้าใครอยากจะให้มันวางอยู่ตำแหน่งไหนก็กดตัวนี้นะครับ นี่เป็นตำแหน่งของปืนนะครับ เอาขึ้นมากดตัวนี้คือมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้ากดถอยกดขึ้นกดลงอะไร ผมทำเท่านี้พอนะครับ ใหญ่มากไปมันก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าวางไว้ตำแหน่งนี้ อันที่สามก็คือปืนที่สามนะครับ กดถอยหลังมาครับ มันจะบอก มันจะกระบอกใหญ่ขึ้นนะครับ อ้าว ครับ เสร็จแล้วครับ เป็นกระบอกที่สาม ระเบิดครับ คุณจะวางไว้ตำแหน่งไหนครับ วางไว้ตำแหน่งนี้เลยครับ ถ้าใครสมจริงก็วาดมือเพิ่มก็ได้นะครับ ไปวาดสกินเอา ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เราก็เข้ามา แบบที่เราสร้างไว้นะครับ กดนี้ครับ ตายนะครับเนี่ย มันโหดเกินไปครับ เราต้องไปปรับเลือดมันลง นะครับ วิธีปรับเลือดมันเข้ามาตรงตัวของมันนะครับ เข้าไปตรงเลือดมันนะครับ นี่ครับ ลบลงนะครับ มันก็จะเลือดลดลงครับ นี่คือบั๊กนะครับ ข้อเสียของการเอามันมาวางไว้ติดกันนะครับ วันนี้ผมสอนแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการสร้างประตูและกำแพงนะครับ